เมื่อสัก50 ปีก่อนนะ ที่ประเทศอเมริกา มีอาจารย์มหาวิทยาลัยคนหนึ่ง แกอยากจะศึกษาพฤติกรรมของเด็กอนุบาล นะ ก็เลยนะ ชวนเด็กอนุบาล วัยก็ประมาณสัก4 ถึง 6 ขวบนี่แหละ มาร่วมกิจกรรมอันหนึ่งนะ ง่ายๆนะ ก็คือครูหรือผู้ใหญ่นี่ก็พาเด็กเข้ามาในห้อง ในห้องนี้ก็มีถาดขนม เยอะแยะเลย แล้วครูก็บอกเด็ก อนุบาลว่า ขนมนี่อยากกินก็กินได้เลยนะ คนละ1 ชิ้น แต่ถ้าใครเนี่ยรอ นะ อดใจไม่กิน สัก15 นาที ครบ15 นาทีแล้วก็จะได้กิน2 ชิ้น เสร็จแล้วผู้ใหญ่ก็เดินออกไปจากห้อง ปล่อยให้เด็กเนี่ยอยู่กัน เด็กก็กลุ่มประมาณสัก10 ถึง 15 คนนะ แล้วก็ ศึกษาพฤติกรรมของเด็กเนี่ย นะ โดยที่เด็กไม่รู้ว่ามีผู้ใหญ่เฝ้ามองอยู่ ก็เพราะว่าเด็กเนี่ย จำนวนหนึ่งก็ พยายามอดกลั้น นะ แต่ว่า อดใจไม่ไหว ก็คว้าขนมมากินเลย1 ชิ้น อันนี้เป็นส่วนใหญ่เลยนะ2 ใน 3ส่วนอีก1 ใน 3นี่ อดทนอดกลั้นได้ควบคุมตัวเองได้ อยากกินก็อยากกินแต่ว่า อดทน รอจนครบ15 นาที พอครบปุ๊บนี่ก็คว้าเลยนะ2 ชิ้นนะ ก็ทำอย่างนี้กับเด็กหลายกลุ่มนะ ทำหลายครั้งรวมทั้งหมดประมาณสัก600 คน เสร็จแล้วเขาก็ตามติดตาม เด็กกลุ่มนี้ไป จนโตนะ เข้าโรงเรียน แล้วก็เป็นวัยรุ่นเข้ามหาวิทยาลัย เรียนจบแล้วก็ติดตามว่าเขา ทำมาหากินยังไง ชีวิตเป็นอย่างไรบ้าง สิ่งที่เขาพบน่าสนใจมากนะ เพราะว่าเด็กที่ควบคุมตัวเองได้เนี่ย คือยอมอดกลั้นนะ ไม่คว้าขนมมากินทันที แต่รอครบ15 นาทีแล้วก็ค่อยๆคว้า2 ชิ้นนะ เด็กเหล่านี้ส่วนใหญ่เนี่ยก็ มีสุขภาพดีนะ ไม่อ้วนมากเกินไป น้ำหนักไม่เกิน แล้วก็เรียนดีด้วย เป็นวัยรุ่นก็ไม่ค่อยติดยา ติดบุหรี่ สอบเข้ามหาวิทยาลัยก็สอบได้มากกว่าได้คะแนนดีกว่าด้วย และส่วนใหญ่ก็เรียนจบ เรียนจบแล้วก็มีงานทำที่ดีมั่นคง ขณะที่เด็กอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยซึ่งเป็นส่วนใหญ่เนี่ย ที่คว้าขนมกินทันทีเลยเนี่ย บอกว่า สุขภาพก็ไม่ค่อยดีนะพอโตขึ้นอ้วน น้ำหนักเกิน เพราะว่ากินอาหารที่มัน ไม่ค่อยถูกหลักโภชนาการเท่าไหร่ พวกที่มีเนื้อมีไขมันเยอะน้ำตาลมาก เรียนก็ การเรียนก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ สอบเข้ามหาวิทยาลัยก็ สอบได้น้อยกว่ากลุ่มแรกแล้วก็คะแนนก็ไม่ค่อยดี พอเป็นวัยรุ่นเข้านะก็ ถ้าไม่ติดเหล้าติดบุหรี่ก็บางทีติดยาไปเลยยาเสพติด เรียนไม่จบก็เยอะเรียกว่าเลิกกลางคัน ที่เรียนจบก็ งานการก็ไม่ค่อย มั่นคงแน่นหนาเท่าไหร่ เรียกว่าไม่ค่อยประสบความสำเร็จในอาชีพ เขาก็ สงสัยนะว่าทำไมสองกลุ่มนี้จึงมีความแตกต่างกัน ก็พบว่าตัวแปรสำคัญนะ ไม่ใช่ฐานะทางเศรษฐกิจไม่ใช่ผิวสี ไม่ใช่ภูมิลำเนานะแต่ว่าอยู่ที่ ความสามารถในการควบคุมตัวเอง นะ ซึ่งก็แสดงให้เห็นตั้งแต่ตอนที่ เป็นเด็กอนุบาล เขาก็เลย ได้ข้อสรุปนะว่า ให้ความสามารถในการควบคุมตนเอง นะ หรือการควบคุมความอยาก ควบคุมอารมณ์ความรู้สึก รู้จักอดทนรอคอยได้เนี่ย อันนี้เป็น คุณสมบัติที่สำคัญเลยนะ ที่จะเป็นตัวชี้ว่าเนี่ยเด็กเนี่ย โตขึ้นเนี่ยจะมี ชีวิตที่ดีไหมมีสุขภาพดีไหม ผลการเรียน นะดีไหม แล้วก็มีความสำเร็จ ในอาชีพการงานหรือเปล่า ตัวแปรมันก็มีเยอะนะแต่ว่าตัวเนี่ยความอดทนรอคอยความรู้จักยับยั้งชั่งใจนี่เป็น ตัวแปรสำคัญเลยทีเดียว เรื่องนี้ก็น่าคิดนะ ซึ่งที่จริงแล้วมันก็มีเหตุมีผลนะเพราะว่าเด็กที่เขารู้จัก ควบคุมตัวเองเนี่ย เด็กเขารู้นะทุกคนก็รู้ว่า2ชิ้นดีกว่า1ชิ้น แต่เด็กส่วนใหญ่คุมอารมณ์คุมความอยากไม่ได้เห็นขนมมันอยู่ต่อหน้ามัน อดกลั้นความอยากไม่ไหว นะ ส่วนเด็กที่เขารู้จักควบคุมตัวเองรู้จักอดกลั้น อดทนต่อความอยาก เด็กเหล่านี้เนี่ย นะ เขาจะมีความสามารถในการอดทนต่อ สิ่งร่อเร้าเย้ายวน เห็นไอติมเห็นช็อกโกแลต อยากกินแต่ว่า ถ้าเขารู้ว่าเนี่ยกินมากๆ จะมีผลเสียต่อสุขภาพจะทำให้อ้วน เป็นโรคหัวใจ เป็นเบาหวานเมื่อโตขึ้นเนี่ย เขาก็ยับยั้งนะไม่กิน กินพอประมาณ สุขภาพก็เลยดี นะ หรือว่า เวลาเรียนหนังสือเนี่ยนะ มันมีสิ่งเย้ายวนเยอะ เด็กบางคนก็ห่วงเล่น นะ ไม่อยากทำการบ้านนะไปเล่นดีกว่าดูโทรทัศน์ดีกว่า หรือถ้าเป็นสมัยนี้ก็เล่นเกมเล่นวิดีโอเกมดีกว่า นะ รวมทั้ง คว้าโทรศัพท์มาดู ก็เลยไม่เป็นอันเรียนแต่ว่าเด็กที่เขาควบคุมตัวเองได้นี่ ตั้งแต่เป็นอนุบาลนี่ ไม่ว่าจะ เรียนชั้นประถมมัธยมมหาวิทยาลัยเขาก็ ควบคุมตัวเองไม่ให้ทำตามสิ่งร่อเร้าเย้ายวนได้ และต่อไปมันก็จะอดทนต่อสิ่ง ยั่วยุนะ ยั่วยุให้โกรธยั่วยุให้โมโหเนี่ย ไอ้สิ่งยั่วยุกับสิ่งเย้ายวนนี่มันก็ มาคอยกระตุ้นให้คนเราเนี่ยเผลอทำอะไรที่ไม่ถูกต้อง แต่ดีที่เขาควบคุมตัวเองได้เนี่ยนะ เขาก็จะ ไม่เผลอ ปล่อยใจไปตามอำนาจของสิ่งเย้ายวนแล้วก็สิ่งยั่วยุ นะ ก็ตั้งหน้าตาเรียนหนังสือ นะเอาใจใส่กับการเรียน มันก็ทำคะแนนได้ดี เข้ามหาวิทยาลัยก็ได้คะแนนดี นะแล้วก็เรียนจบ ขณะเดียวกันเนี่ยพอมันมีความอดทนต่อสิ่งล่อเร้าเย้ายวนเนี่ยหักห้ามใจไม่ให้ทำ ยับยั้งใจไม่ให้ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง มันก็จะเกิดกำลังในการที่จะผลักดันให้ตัวเองเนี่ย ทำในสิ่งที่มีประโยชน์ได้ แม้ว่ามันจะยากลำบากเช่นออกกำลังกาย หรือว่าเรียนหนังสือ ขยันหมั่นเพียรในการทำมาหากินนะ รวมทั้งรู้จักอดออมด้วยนะ ชีวิตมันก็ประสบ ความเจริญก้าวหน้า นะในอาชีพการงาน หรือรวมทั้งประสบความสำเร็จในชีวิตได้ อันนี้ก็เป็น ไม่ได้เป็นแง่คิดเฉพาะ คนที่เป็นพ่อแม่นะซึ่งมีลูก หรือคนที่เป็นปู่ย่าตายายที่มีหลานนะ แม้เป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ย นะก็ต้องไม่ลืมว่าความอดทนรู้จักรอคอย นะควบคุมตัวเองนั่นนี่ก็สำคัญ หลายคนก็รู้ว่าออกกำลังกายดีนะแต่ว่าไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงไม่มีกำลังใจที่จะผลักดันตัวให้ทำสิ่งนั้น หลายคนก็รู้ว่ากินอาหารที่มันตามใจปากมากไปนี่มันเป็นอันตรายต่อสุขภาพเป็นโรคหัวใจเบาหวาน แต่ก็ห้ามใจไม่ได้ หลายคนก็รู้ว่าการปฏิบัติธรรมดีนะแต่ว่า มาปฏิบัติธรรมทีไรก็อยู่ได้ไม่นานหรือว่าบางทีก็มีข้ออ้างไม่มาปฏิบัติ แต่ถ้าเกิดว่ามีความรู้จักยับยั้งชั่งใจรู้จักอดทนรอคอยได้ ไอ้สิ่งไม่ดีนะก็ห่างเหินหรือว่าหลีกเลี่ยงมันได้ง่าย ไอ้สิ่งดีๆก็สามารถจะทำได้ง่าย เมื่อรู้ว่าโทรศัพท์มือถือนี่หรือโซเชียลมีเดียเนี่ย มันกินเวลาเราไปเยอะ ก็รู้จัก วางมันลงบ้าง เดี๋ยวนี้ความสามารถในการ วางโทรศัพท์มือถือ เป็น <laughs> เรื่องสำคัญนะไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ นะ เด็กจำนวนมากนี่วางโทรศัพท์มือถือไม่เป็นเลยนะผู้ใหญ่ก็เหมือนกันนะ บางคนก็จับโทรศัพท์มือถือตลอดเวลา ว่างเมื่อไหร่ก็คว้าโทรศัพท์มาดู กินข้าวก็ยังดูโทรศัพท์เลย ถ้าไม่มีความอดทน นะต่อ สิ่งเย้ายวน ต่อความเย้ายวนของโทรศัพท์นี่ อาจจะอดทนต่อความเย้ายวนของสิ่งอื่นที่มัน เลวร้ายมากกว่านี้ก็คงยากนะเช่นบุหรี่เหล้ายาเสพติด หรือว่าความโลภนะ แต่ถ้าฝึกตั้งแต่ตอนนี้นะไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ นะอะไรที่มันร่อเราเย้ายวนก็หักห้ามใจบ้าง นะ รู้จักวางโทรศัพท์มือถือนะอยู่บ่อยๆรวมทั้งอะไรที่ดีมีประโยชน์ก็แม้มันจะลำบากก็เคี่ยวเข็ญตัวให้ทำให้แบบนี้มันก็จะมีกำลังนะในการที่จะนำพาชีวิตให้ ก้าวข้ามผ่านพ้น สิ่งร่อเราเย้ายวนที่ทำให้ชีวิตมันตกต่ำย่ำแย่แล้วก็สามารถที่จะพัฒนาตน ไปสู่ สิ่งที่ดีงามได้ ไม่ว่า ทางโลกหรือทางธรรม เราเตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังขอเหตุผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วเยปะเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สาพิติโยวิวัชชันตุความอันตรายทั้งปวงจงบำราศไป สัพพะโรโควินาศตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ตามสี่ประการคืออายุวันนาสุขาภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวัตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตาขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์สัทธาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ